สวัสดีค่ะแฟนคลับทุเรียนบ้านนนท์วันนี้ก็เนื่องด้วยจากวิดีโอที่แล้วนะคะ มีเพลี้ย เกาะที่ผลของทุเรียนเรา เราก็เลยมาทำการฉีดเพลี้ยด้วยส้มควันไม้ นี่เราเตรียมไว้แล้ว ก็น้ำสองลิตรนะคะ ใช้ส้มควันไม้ประมาณสิบซีซี นี่ส้มควันไม้ ถึงยัง ก็เราก็กะดูนะคะ นี่สิบซีซี ผสมเข้าไปในนะที่กระบอกฉีดน้ำนะคะ สองลิตร เดี๋ยวเราก็ผสมเสร็จ เราก็จะฉีดที่ผล ส้มควันไม้ ลองใช้ไล่เพลี้ยแล้วได้ผลค่อนข้างดีนะคะ ก่อนหน้านี้เป็นที่ใบก็ ก็ดีขึ้นนะ แล้วหลังจากที่ไม่ได้ดูแลเนี่ย ลูกก็โดนเพลี้ย เกาะเต็มเลย แต่ว่า ทั้ง ตอนที่เราเหลือห้า ตอนนี้เราเหลือห้าลูกใช่ไหม มีแค่สองลูกที่โดนเพลี้ยกวน เราก็ เลยว่าจะฉีดแค่ สองลูกเท่านั้นนะคะ ไปตามไปดูกัน นี่ลูกนี้ไม่ไม่โดนเท่าไหร่ ลูกนี้โอเค แต่เราก็ฉีดซะหน่อยเผื่อมันมา อุ้ย แรงไปนิดนึงค่ะ อยากให้มันเป็นฝอยกระจายกระจาย เดี๋ยวปรับแป๊บนึง อ่าโอเคเลย นี่ค่ะ แล้วก็ฉีดไปเลย โอ้โห รุนแรงมาก เดี๋ยวขอปรับนิดนึง อ่า นี่เห็นไหมคะ อันนี้คือร่องรอยที่ เพลี้ยเคยมาอยู่ แล้วก็ฉีดไป โห โอเค นี่ มีสองลูกเนี้ยค่ะ ที่ มีเพลี้ยเยอะหน่อย สองลูกคู่ที่ใหญ่ที่สุดของต้นเรานะคะ ไม่ได้ดูแลกันเลยอ่ะ เราก็มาถ่าย ให้ดูว่า สองลูกนี้โดนเพลี้ยกวนเยอะขนาดไหนนะคะ เหมือนตรงนี้จะเยอะหน่อยนะ ก็เดี๋ยวเราอันนี้เราฉีดให้ดูก่อนที่เราจะฉีดส้มควันไม้นะคะ ว่ามีเพลี้ย เพลี้ยแป้งนะ เพลี้ยหอยนั่นแหละ อยู่ เยอะขนาดไหน ตอนแรกมันก็จะเป็นขาวๆก่อนนะคะ แต่ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้อะผิวมันก็จะเป็นดำๆนี่ เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูค่ะ ตอนที่เราฉีดว่ามันจะเป็นยังไง นี่ค่ะ เราก็ทำการฉีดส้มควันไม้ได้เลยนะคะ หืม ที่ฉีดแรงมากเลยอ่ะ อัดเพียกระจายแน่ๆเลย โอ้โห เห็นไหมเนี่ย นี่ อือหือกระเด็นน่ะ เพีย เดี๋ยวขออัดแป๊บนึง ความแรงของที่ฉีด ดีมากเลยค่ะ นี่ อย่างรุนแรง แล้วก็ฉีดอีกลูกหนึ่งด้วยนะคะ ฉีดกันไว้เลย อือหือ สะใจมากเลยอ่ะ ขวดเป็นขวดฉีดแบบนี้เองนะคะ นี่ สำหรับ ทุเรียนที่ มีน้อยๆเนาะ เราก็ใช้อุปกรณ์แค่ ไม่ต้องหรูหรามากก็ได้ แค่มีเครื่องอัด มีที่ฉีด แรงดันแบบนี้ก็ หูดูดิ รุนแรง โอเค เดี๋ยว เรามาดูกัน ในครั้งหน้านะคะว่าเดี๋ยวมาติดตามผลเนาะ ว่าอีกสักวันสองวันเนี่ย เพลี้ยจะอยู่ไหม ยังเยอะอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่า โอเค แล้วเจอกัน บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเรามาฉีดอีกทางหนึ่งนะคะ จะได้ ไล่แบบ ครบทุกทิศทางเลย นี่ เห็นไหมถึง โห อย่างแรงเลย โอเค นี่แล้วก็ มา ก็ช่วงโควิดนะคะ เราก็ไม่มีเวลาได้ดูแล ผลทุเรียนของเราเลย ก็อันนี้นะคะคือการปล่อยให้ เพลี้ยแป้งหรือเพลี้ยหอยเกาะอยู่ที่ลูกเป็นเวลานานนะคะ เนี่ยทำให้เกิด ผิวดำๆเป็นเหมือนแบบ คือต้องไปหาข้อมูลดูนะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เห็นไหมมีดำๆที่หนามเราอ่ะ เหมือนมันเกาะ แล้วก็ทำให้ลูกเรามีปัญหาเลยเนี่ย เห็นไหม ดำๆเต็มไปหมดเลย แต่ตอนนี้ค่ะ เราฉีดด้วยส้มควันไม้ตัวมันก็หมดแล้วนะ แต่ว่าซากมันก็ยังอยู่ เนี่ยดูสิ เลยไม่ เลยหนามเลยไม่สวย เหมือนอย่างที่เราตั้งใจไว้เลยนะคะ เนี่ยตรงเนี้ยจะเห็นได้ชัดเลย ก็เดี๋ยวเรา เราจะใช้ส้มควันไม้ฉีดจนตัวหมดเลยนะคะ เพื่อ การขยายลูกต่อไปเนาะ ก็ยังไงเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ นี่ฝั่งเนี้ยเห็นได้ชัดเลยว่า สองลูกของเราโดนเพลี้ยกวนจริงๆ ที่เราฉีด ส้มควันไม้ไปสองครั้งนะคะ แล้วก็มาติดตามผลว่าเพลี้ยหอย วายร้ายของเราเนี่ย ดูสีเกาะ จนลูกทุเรียน ของเราเป็นผิวเป็นด่างๆดำๆเต็มไปหมดเลย เห็นไหมคะ มีแบบ ดำๆอ่ะอยู่ที่หนาม นี่ แล้วอันนี้นี่ คือ ไม่ไปเลยอ่ะ มันยังเกาะอยู่ เห็นไหม มีแบบดำๆด้วย เนี่ยถ้าคือถ้าเป็นเกษตรกรที่เขาขายนะ เขาจะแบบไม่ได้ราคามากๆเลยอ่ะ เพราะว่าหนามมันไม่สวยไง เนี่ยเห็นไหมมันมีตัวอยู่ตัวหนึ่ง อันนี้ก็เป็นสองลูก สองลูกใหญ่อะนะคะ นี่ ลูกนี้ ลูกเดี่ยวของเรา ก็ ส้มควันไม้ก็ยังต้องฉีดต่อไปนะคะ เพื่อป้องกันเนาะ ไม่ให้เพลี้ยมา เพลี้ยแป้งมาวุ่นวายเท่าไหร่นะ โอ้ ดูสิไม่ได้ดูแลกันมาตั้งสามอาทิตย์ นี่นี่ค่ะ เห็นตัวไหม นี่ตัวอยู่ตรงนี้ นี่ มีตัวอยู่ ก็เราก็อันนี้น่าจะดีกว่าวันแรกแรกนะคะ ที่เราเจอเราเจอก่อนหน้านี้ก็ประมาณสี่วันนะคะ อันนี้ก็ดีขึ้นมาก คือคิดดูดิแบบจะต้องดูแลเยอะมากกว่าจะได้ทุเรียนลูกหนึ่ง แล้วก็ สรุปเลยนะคะ การฉีดส้มควันไม้เนี่ย มันก็ ช่วยได้นะ แต่ต้องฉีดแบบสม่ำเสมอ ก็ แทบจะฉีด วันเว้นวันเลยอะแล้วถึงจะเห็นผลนะคะ ก็ดีนะสำหรับคนกินเองนะ นี่ ก็ยังไงเดี๋ยว เจอกันใหม่ใน คลิปหน้านะคะว่าจะเป็นยังไง สำหรับวันนี้เราลากันไปก่อน นี่ลูกก็ใหญ่แล้วนะ ดูดีเทียบกับมือใหญ่ไหม อ่า อย่างน้อยก็ยังเหลืออยู่ บ๊ายบายค่ะ